หลายคนนะคะทำธุรกิจแต่ไม่ประสบความสำเร็จ คนรอบข้างดูถูกว่ากล่าวคนอย่างเธอเหรอทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทำอีกแล้วเดี๋ยวก็ล้มอีกหรอหรือบางคนนะคะกำลังเริ่มต้นในการทำธุรกิจเลย ก็มีคนน่ะมากับดักคุณและตัดสินคุณแล้วว่าเฮ้ยคนอย่างเธอเนี่ยนะมันจะทำได้เหรอคนอย่างเธอเนี่ยนะมันจะสำเร็จเหรอธัญเข้าใจเลยค่ะในความรู้สึกตรงนี้เพราะธัญก็เป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจมา10 ปีเจ๊งธุรกิจมา10 อย่างคนรอบข้างดูถูกตัวธัญ ตัวธัญเองนะติดกับอยู่กับความคิดตรงเนี้ยธัญป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแต่ธัญผ่านมันมาได้โดยการเปลี่ยนวิธีคิดค่ะวันนั้นนะคะธัญเริ่มต้นจากคำกล่าวว่าขอบคุณนะที่หวังดีแต่เนี่ยมันชีวิตฉันอย่าเอาความคิดของคุณมาตัดสินว่าชีวิตฉันมันจะเป็นเหมือนปากของคุณพูดแล้ววันนั้นนะคะธัญเริ่มต้นขอบคุณจากหัวใจจริงๆแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันขอโทษนะที่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยซึมเศร้าอยู่กับความคิดของคนอื่นกลับมารักตัวเองค่ะเริ่มต้นมีความสุขกับตัวเองในทุกๆวันนะคะธัญบอกเลยว่าอย่าเอาคำพูดของคนอื่นเนี่ยมาใส่สมองตัวเองอย่าเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยความโกรธเคืองด้วยความแค้นด้วยความทุกข์เพราะชีวิตเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้ถ้าปราศจากความสุขวันนี้ธัญบอกง่ายๆเลยค่ะใครมีความสุขคนนั้นชนะและธัญขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะเปลี่ยนคำสบประมาทให้เป็นความสำเร็จโดยการใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวันมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆค่ะ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์